สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้อยู่ในกระบอกกับ map Anime Crusaders เช่นเดิมนะครับซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร อย่าง Igris นั่นเองครับผมตัวนี้เลย ก็ฮะ <laughs> ก็เป็นตัว Secret นะครับผมในทางด้านของ อีเวนต์นะครับ น่าจะหาได้จากอีเวนต์นะครับก็วิธีการได้น่าจะมีโอกาส drop นะครับกับเอาทางด้านของ Igris token เนี่ยไปแลกนะครับผม80 อัน นะครับ อ่ะก็ตัวละครนี้นะครับ passive นะครับ โดย passive เนี่ยจะเกี่ยวกับการใช้ซงจินอูด้วยเป็นหลักส่วนใหญ่นะครับก็อาจจะ ไม่ได้ใช้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวอ่านให้ฟังกันเมื่อ passive แรกนะครับเมื่อ ตัวละครนะครับซงจินอูเนี่ยอยู่ในสนามนะครับ Igris จะ ได้ buff damage นะครับผมโบนัส damage เพิ่มขึ้นเนี่ย15%เลยนะครับผมแล้วก็ทุกๆ shadow ที่อัญเชิญนะครับ Igris จะได้ลบ 5% cooldown นะครับผม cap 3 summon ก็ 15% cooldown นะครับ FBA นั่นเอง passive ที่ 2 ครับผม Night Roar นะครับก็คือทุกครั้งที่ซงจินอูเนี่ย ฆ่าศัตรูได้ระยะของ Igris นะครับ Igris เนี่ย จะปลดปล่อยนะครับผมเสียงคำรามนะครับ แล้วก็จะบวก buff ขึ้นมาเป็น 10% damage แล้วครับผม แล้วก็ความเร็วการโจมตี 10%นะครับผม ให้กับ ally นะครับผมในใกล้ๆ 5 วินาทีนะครับผม แล้วก็ถ้ามีการฆ่าสาวขึ้นไปภายใน 10 วินาทีนะครับผม ระยะเวลาของการรับจะเพิ่มเป็น 2 เท่าก็คือ 10 วินาทีนะครับผม ประมาณนี้ <coughs> สำหรับอีกิทนะครับผม passive อาจจะไม่ได้ทำงานให้เราได้เห็นกันในคลิปนี้หรอกครับเพราะว่า ไม่มีซงจินอูนะครับผม เดี๋ยวเราไป รีวิวกันเลยดีกว่าครับโอเคใช่ไหมตอนนี้ก็ไปต่างประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยว เราให้ดูการโจมตีของซิดกันก่อนนะครับผม ถ้ามีเอฟเฟกต์สีขาวขึ้นตรงตัวซิดนะครับนี่คือ relic นะครับ เราการโจมตีแรกของเขาก่อนครับเพิ่มการพุ่งไปตีอย่างนี้เลยนะครับ มาเกี่ยวเลยครับผม damage ก็อยู่ประมาณนี้นะครับไปเกี่ยวไปครับ ถ้าดับชื่อว่า constant slash เนี่ยผมไปเกี่ยวไปครับ damage เพิ่มขึ้นมาเท่าตัวเลยเนาะ ดูครับเป็นการโจมตีแบบ LE line นะครับ3ฮิตนะครับอย่างนี้ ดูครับ ที่3ฮิตนะ passive ทำงานไม่ได้นะครับไม่มีทรงจุดดูนะครับผม เดี๋ยวเกี่ยวไปครับผมถ้าต่อไปชื่อว่า Commander Curse นะครับผม damage เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น11,000เลยนะเป็นใน circle วงใหญ่อย่างนี้นะครับ งั้นไหนดูครับ เนี่ยผมฮิตเดียวนะ น่าจะเป็นฮิตเดียวนะครับดูอีกรอบ ปึ๊บ ฮิตเดียวแล้วเหรอขออนุญาตดูอีกรอบนะครับ ฮิตเดียวนะครับ ตีฮิตเดียวนะครับเมื่อกี้ ไปไปแล้วผม ปึ๊บปึ๊บถ้าเราชื่อว่า Crimson Slash แล้ว อาจจะเป็น AOE ไลน์อย่างเงี้ยนะผมแล้วก็เกียร์ตันนะผม damage ที่ 26,000เลยครับผม และอีกิทนะครับเป็นตัวละครที่ตีแอร์ด้วยนั่นเองนะผมเป็นไฮบริดนะ ไฮบริดตั้งแต่วางเลยหรือเปล่า ไม่ไฮบริดตั้งแต่วางนะครับ ไม่ไฮบริดตั้งแต่วางนะครับน่าจะดูก่อนว่าไฮบริดขั้นไหนเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับ น่าจะขั้นนี้นะครับที่จะเป็นไฮบริดนะ โอเค ประมาณนี้ครับ สำหรับกิจผมว่าเป็นตัวที่ดีนะ ถ้าเป็น2.0ด้วยเนี่ยก็น่าจะโหดนะครับผมเล่นได้ดีเลยนะครับนี่ปุ๊บ ฮิตเดียวนะแต่ฮิตเดียวนะเพราะเสียนิดนึง นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวกินนะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดีตัวอะไรนะครับผมติดตามรับชมด้วยผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับ